สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยๆนะครับรถเดิมไม่ขยับเลยนะครับ อีซุซุ ออนิว ดีแม๊ก ไฮแลนเดอร์ นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบห้า นะครับ มาพร้อมกับชุดกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้า Daylight นะครับผม สีสันนะครับ ภายนอกภายในจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มารับชมเลยครับผม ตามมาเลยฮะ สีให้ไปเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า มาชมกันบ้างนะครับฝั่งนี้ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ดูเม็ดอาร์คบ้าง เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับผม โอเค ภายในสะอาดนะครับผม เบาะสวยๆนะครับ แฉะคนนั่งนะครับผม อ่ะ ตามมาครับ ได้ยางสวยเต็มๆครับ ดอกยางเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ แม็กสวยยางสวยนะครับผม